ครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็จะมานำเสนอบทนำนะครับ ที่เกี่ยวกับตู้ไฟฟ้าในระบบไฟฟ้านะครับ ก็เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ ความสำคัญของตู้ไฟฟ้าในระบบไฟฟ้านะครับ ก็ตู้ไฟฟ้านะครับ ก็เปรียบเสมือนศูนย์ควบคุมของระบบไฟฟ้านะครับทำหน้าที่ควบคุมป้องกัน และจ่ายพลังงานไฟฟ้าไปยังส่วนต่างๆของอาคาร หรือโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ แล้วก็มีบทบาทสำคัญในการรับพลังงานไฟฟ้าจากแหล่งจ่ายไฟฟ้าหลัก เช่นการไฟฟ้า แล้วก็กระจายไปยังวงจรย่อยต่างๆนะครับ ตามความต้องการของอุปกรณ์ไฟฟ้าแต่ละชนิด แล้วก็มีหน้าที่ป้องกันอันตรายที่อาจเกิดขึ้นจากไฟฟ้า เช่น ไฟฟ้าลัดวงจร ไฟฟ้าดูด ไฟฟ้าเกิน แล้วก็อื่นๆนะครับ โดยการติดตั้งอุปกรณ์ป้องกันต่างๆ เช่น เซอร์กิตเบรกเกอร์ ฟิวส์ อุปกรณ์ป้องกันไฟฟ้าดูดนะครับ เช่น อาร์ ซี ดี หรือ อาร์ ซี ซี บี อาร์ ซี บี โอ ต่างๆ ขึ้นอยู่กับผู้ผลิต พิกัดกระแสต่างๆ ก็เช่นกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปของตู้ไฟฟ้าในโรงงานอุตสาหกรรมแห่งหนึ่งนะครับ อันนี้ผมก็ได้นำมาจากเว็บไซต์ต่างประเทศนะครับนำมาแสดงให้ดูว่าต่างประเทศเขามีลักษณะอย่างไรกันบ้างนะครับ ถัดมานะครับ ข้อสองนะครับ วิศวกรรมการออกแบบตู้ไฟฟ้า เปรียบเสมือนศาสตร์และศิลป์ที่ผสมผสานกันนะครับ ก็คือวิศวกรรมการออกแบบตู้ไฟฟ้าเนี่ยครับ จะต้องอาศัยความรู้ความเข้าใจในหลักหลักการทางวิศวกรรมไฟฟ้า ก็คือต้องเรียนในสายวิชาการและก็สายปฏิบัติการนะครับ เพื่อให้มีความเชี่ยวชาญให้มีความชำนาญทั้งในด้านทฤษฎีการคำนวณการวิเคราะห์ต่างๆนะครับ แล้วก็การปฏิบัติรวมถึงแนวคิดความคิดสร้างสรรค์ในการออกแบบนะครับ เพราะว่าการออกแบบจะต้องใช้ศาสตร์และศิลป์นะครับ ก็คือใช้ทางด้านทฤษฎีทางวิชาการแล้วก็การปฏิบัติการจินตนาการมาช่วยในการออกแบบอันนี้ ปัจจุบันก็จะหาผู้ที่ออกแบบสิ่งใหม่ๆ หรือว่าการประยุกต์ใช้เนี่ยค่อนข้างหาได้น้อยนะครับ เราต้องหาบุคคลเหล่านั้นให้เจอนะครับ ครับ การออกแบบความคิดสร้างสรรค์เพื่อให้ได้ตู้ไฟฟ้าที่ตอบสนองความต้องการใช้งาน และมีความปลอดภัยสูงนะครับ แล้วก็มีประสิทธิภาพในการใช้งานนะครับ ความปลอดภัยสูงก็หมายถึงเช่นฟอร์มตู้ต่างๆ ฟอร์มหนึ่ง ฟอร์มสอง ฟอร์มสาม ฟอร์มสี่ แล้วก็การมีการ์ดมี partition ในการ protect ผู้ปฏิบัติงาน แล้วก็อุปกรณ์ที่อยู่ในตู้นะครับ มีประสิทธิภาพในการทำงาน มี ในการใช้งานนะครับ ก็คือใช้ของที่มีมาตรฐานมีการทดสอบแล้วนะครับ ไม่ใช่ของเก่า หรือว่าของที่ค้างสต็อกนานเกินไปนะครับ อาจจะเสื่อมอายุการใช้งานได้นะครับ ก็ถัดมานะครับ วิศวกรผู้ทำหน้าที่ออกแบบตู้ไฟฟ้าต้องมีความรู้ความชำนาญในการเลือกใช้อุปกรณ์ไฟฟ้า ก็การคำนวณขนาดของอุปกรณ์ การจัดวางอุปกรณ์ภายในตู้ การเดินสายไฟ การต่อวงจรไฟฟ้า และการทดสอบระบบไฟฟ้าในตู้ ก็ระบบไฟฟ้าที่ตู้ไฟฟ้าไปเกาะ กับระบบนั้นนะครับ แล้วก็อื่นๆนะครับ ที่เจอที่หน้างานนะครับ เพื่อให้การทดสอบ ตู้และระบบอื่นๆที่หน้างาน ให้ทำงาน ร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปเกี่ยวกับผู้ออกแบบนะครับ การออกแบบ จากนั้นก็มาปฏิบัตินะครับ มาต่อสายติดตั้งอุปกรณ์เข้าไปในตู้จริงนะครับ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นแบบทางไฟฟ้านะครับ แบบตู้ไฟฟ้าที่ออกแบบเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเตรียมไปผลิตนะครับ ถัดมานะครับ ขอบเขตของวิศวกรรมการออกแบบตู้ไฟฟ้านะครับ ก็คือจะครอบคลุมหลากหลายด้านนะครับ ตั้งแต่การออกแบบตู้ไฟฟ้าขนาดเล็กที่ใช้ในอาคารบ้านเรือน ไปจนถึงตู้ไฟฟ้าขนาดใหญ่ สำหรับใช้งานในโรงงานอุตสาหกรรม หรือว่าในสถานีไฟฟ้านะครับ ก็รวมถึงการออกแบบตู้ไฟฟ้าเฉพาะทางครับ เช่น ตู้ไฟฟ้าสำหรับระบบควบคุมมอเตอร์นะ Motor Controller Center ชื่อย่อมักจะคุ้นหูใน ชื่อว่า เอ็ม ซี ซี นะครับ แล้วก็ตู้ไฟฟ้าสำหรับระบบสื่อสารนะครับ ที่ใช้ใน Data Center นะครับ แล้วก็ตู้ไฟฟ้าสำหรับระบบแสงสว่างนะครับ แล้วก็สำหรับ ปรับอากาศ แล้วก็ตู้ไฟฟ้าสำหรับระบบพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ พวกโซลาร์เซลล์ต่างๆนะครับ ภาพนี้ก็จะเป็นตู้ เอ็ม ดี บี ที่ใช้ใน อาคารขนาดใหญ่ในโรงงานนะครับ นี่ก็จะเป็นตู้ สื่อสารนะครับ มีตู้เล็กลงมา ก็จะเป็นตู้ย่อยต่างๆ อันนี้ก็จะเป็นแผนผังที่ นำมาจาก ต่างประเทศนะครับ ก็เริ่มจากซ้ายไปขวานะครับ ก็จะเป็น แผงโซล่านะครับ รับพลังงาน เข้ามา แล้วก็มาผ่านตู้ combiner box นี่ก็จะเป็นตู้ ดี ซี แผงโซลาร์เซลล์ก็จะเป็นไฟ ดี ซี วิ่งเข้ามา ประมาณ พัน โวลต์ ดี ซี นะครับ แล้วก็มาที่ combiner box เอ่อ connection box นะก็ รวม รวมมาที่ตู้ connection box แล้วก็มาที่ inverter นะครับ inverter ก็จะแปลง บางส่วนนะครับ มาเก็บประจุ มาเก็บ พลังงานไฟฟ้าไว้ที่แบตเตอรี่นะครับ แล้วก็บางส่วนก็นำมาจ่ายให้กับตู้ เอ็ม ดี บี แล้วก็อาจจะขายไฟให้กับการไฟฟ้า หรือว่าอาจจะ นำมาจ่ายใช้ในโรงงาน ก็ได้นะครับ อันนี้เป็นระบบคร่าวๆนะครับ อยู่ที่การออกแบบ ก็อยู่ที่ความ คุ้มค่าอยู่ที่ต้นทุนนะครับ ในการดีไซน์ อันนี้ก็จะเป็นแค่ตัวอย่างนะครับ ถัดมานะครับ มาตรฐานและข้อกำหนดในการออกแบบตู้ไฟฟ้านะครับ มีอะไรบ้างนะครับ การออกแบบตู้ไฟฟ้าครับก็จะต้องเป็นไปตามมาตรฐานและข้อกำหนดต่างๆ เพื่อให้มั่นใจในความปลอดภัยและประสิทธิภาพในการทำงานนะครับ แล้วมาตรฐานที่เกี่ยวข้องกับการออกแบบตู้ไฟฟ้าก็ หลักๆก็จะมีอยู่ประมาณ สี่ห้า มาตรฐานนะแต่ก็ ต้องอ่าน ที โอ อาร์ ในแต่ละงานประกอบด้วยนะครับว่าเขาอ้างอิงมาตรฐานอะไรบ้างนะครับ ก็ มาตรฐาน ไอ อี ซี นะครับ อันนี้เป็น worldwide เลยนะครับ สากลนะครับ ไอ อี ซี เป็นมาตรฐานสากลที่ได้รับการยอมรับในระดับนานาชาตินะครับ ก็มาตรฐาน แอนซี่ นะครับ ก็เป็นมาตรฐานของ อเมริกานะครับ ประเทศไทยก็ยังใช้อยู่ครับ ไอ อี ซี ก็ใช้เหมือนกัน ประเทศไทยเป็นประเทศที่ใช้มาตรฐาน หลายแบบมากนะครับ ก็ทำได้หมด ทุกมาตรฐานนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับเป็นมาตรฐานเนม่า ครับเป็นมาตรฐานของสมาคมผู้ผลิตอุปกรณ์ไฟฟ้าแห่งชาติของสหรัฐอเมริกานะครับ ก็จะมีสองแบบของอเมริกา แล้วก็ของประเทศไทยก็จะเป็นมาตรฐานมอกนะครับมอกก็ ก็ไม่เชิงว่าเขียนเองนะครับ ก็ บางส่วนข้างในก็จะแปลมาจาก ไอ อี ซี เหมือนกันนะครับ แล้วก็มาตรฐานอื่นๆที่ ที่อาจจะผ่านผ่านตาแล้วก็คุ้นเคยนะครับ ก็คือมาตรฐาน ยู แอล มาตรฐาน เจ เอส ของญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็อันนี้ก็มาตรฐานบ้านเรานะครับของการไฟฟ้า พี เอ เอ็ม อี เอ แล้วก็ อี แก ที นะครับ อื่นๆในโลกนี้ก็อาจจะมีนะครับ ก็ อยู่ที่เนื้องานนั้นๆนะครับ ก่อนนี้ก็จะเป็นโลโก้นะครับ ของแต่ละแบบ แต่ละมาตรฐานนะครับ ถัดมานะครับกระบวนการออกแบบตู้ไฟฟ้ามีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีขั้นตอนต่างๆ ดังนี้นะครับ หนึ่งก็คือรวบรวมข้อมูลและความต้องการนะครับ ก็เช่นขนาดของอาคารแปลนอาคารต่างๆ จำนวนและประเภทของอุปกรณ์ไฟฟ้า ระบบไฟฟ้าหลัก ระบบไฟฟ้าสำรอง ข้อกำหนดด้านความปลอดภัยอื่นๆนะครับ ก็คือต้อง ไป survey ไปหาข้อมูลมาให้หมดในโครงการนั้นๆ ว่าจะ ดีไซน์ยังไงบ้างนะครับ แล้วก็จากนั้นก็นำมาวิเคราะห์โหลดไฟฟ้าครับ มาคำนวณโหลดแต่ละจุดแต่ละชั้น นำมาคำนวณปริมาณการใช้ไฟฟ้าสูงสุดของระบบนะครับ เพื่อไปเลือกหม้อแปลง แล้วก็ตู้ไฟฟ้าตู้เมนอื่นๆต่อไปครับ แล้วก็การเลือกใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าเช่นเบรกเกอร์ฟิวส์ บัตรบาร์รางดิน แล้วก็อุปกรณ์วัด แล้วก็ควบคุมต่างๆ ถัดมาก็จะเป็นการคำนวณขนาดของอุปกรณ์นะครับให้เหมาะกับโหลดไฟฟ้าแล้วก็กำหนดต่างๆนะครับ จากนั้นก็นำมาออกแบบวงจรไฟฟ้า พวก single line พวก load schedule ต่างๆนะครับ โดยใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ช่วยในการออกแบบ ครับอาจจะเป็นโปรแกรมช่วยในการ วาดแบบนะครับ โปรแกรมช่วยในการ คำนวณหาค่า กระแสหาค่าแรงดันอื่นๆนะครับ ที่เป็นโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็ จากนั้นก็ จัดวางอุปกรณ์ภายในตู้นะครับ ว่าเบรกเกอร์มัน จะตั้งหรือจะนอนยังไงนะครับ busbar จะ เดินจากซ้ายไปขวาหรือจากบนลงล่างอะไรทำนองนี้นะครับ จากนั้นก็เดินสายไฟนะครับ ให้ถูกต้องตามมาตรฐาน แล้วก็ปลอดภัยนะครับ ก็คือในตู้ก็ก็จะมีการเดินสายไฟนะครับ ตามรูปภาพนี้นะครับ ก็ให้มีความปลอดภัย ให้มีมาตรฐานนะครับ ดูสวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ สายไฟก็เก็บไว้ในรางนะครับ ถ้าเป็นหน้าตู้ก็อาจจะ ใช้ cable tie รัดหรือว่าอาจจะ มีท่อหุ้มก็อยู่ที่ผู้ผลิตจะเลือกใช้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นซอฟต์แวร์ในการช่วยออกแบบนะครับ นี่ก็จะเป็น แบบที่ถูกดีไซน์ไว้นะครับ ข้อสุดท้ายก็จะเป็นการทดสอบระบบไฟฟ้าของตู้ไฟฟ้านะครับ เพื่อให้มั่นใจในการทำงานแล้วก็ การเข้าสายถูกต้องไม่ผิดพลาดนะครับ ทำให้กลไกต่างๆ สามารถทำงานได้อย่างสมบูรณ์นะครับ ถัดมานะครับ ข้อหกนะครับ แนวโน้มและเทคโนโลยีใหม่ๆ ในวิศวกรรมการออกแบบตู้ไฟฟ้านะครับ ก็ในปัจจุบันนี้เทคโนโลยีต่างๆ ก็พัฒนาไปอย่างรวดเร็วนะครับ ก็ส่งผลให้วิศวกรรมการออกแบบตู้ไฟฟ้ามีแนวโน้มและเทคโนโลยีใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ เช่น การนำระบบอัตโนมัติ และการควบคุมอัจฉริยะ มาใช้ในการออกแบบ และผลิตตู้ไฟฟ้านะครับ อันนี้ก็อาจจะเป็น ซอฟต์แวร์ช่วยในการออกแบบนะครับให้มันรวดเร็วมากขึ้น อาจจะใช้ เอ ไอ มาช่วยในการ learning นะครับ ถัดมาก็จะเป็นการใช้เทคโนโลยี ไอ โอ ที นะครับ Internet of Things ในการตรวจสอบและควบคุมการทำงานของตู้ไฟฟ้าครับ ถัดมาก็จะเป็นการ ใช้พลังงานทดแทน เช่นพลังงานแสงอาทิตย์ ในการผลิตไฟฟ้าสำหรับ ตู้ไฟฟ้านะครับ นี่ก็จะเป็นแผนภาพที่ผมนำมา แสดงเป็นตัวอย่างนะครับ ในอนาคตก็จะเป็นระบบ Smart Grid นะครับ ก็จะมีระบบกักเก็บพลังงานด้วยนะครับ แล้วก็ทุกๆอย่างมันจะถูกเชื่อมโยงเป็นโครงข่าย แล้วก็ใช้ ซอฟต์แวร์บริหารจัดการ ทุกๆอย่าง เรียกว่า Smart Grid ครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกแผนภาพหนึ่งนะครับ แสดงให้เห็นถึงกายภาพทางกายภาพนะครับ มี มี สถานีไฟฟ้า มีเสาส่งไฟฟ้า ซึ่งเป็น ซึ่งเป็น physical layer นะครับ เป็น เป็นกายภาพ ที่มีมาเนิ่นนานนะครับ แล้วก็ที่กำลัง บูมณตอนนี้ก็จะเป็นพวกโซลาร์เซลล์ ถัดมาก็จะมีระบบกักเก็บพลังงานนะครับ อยู่แถวๆนี้นะครับ ซึ่งมองไม่เห็น นะครับ แล้วก็มี มีรถไฟฟ้า แล้วก็มีระบบ charger ต่างๆนะครับ ก็คือสามารถส่งจ่ายพลังงานกลับไปกลับมาได้นะครับ ใน grid ตัวนี้นะครับ แล้วก็ใช้ซอฟต์แวร์ ในการบริหารจัดการ แบบเรียลไทม์นะครับ โอเค ถัดมานะครับ ข้อที่ เจ็ด บทบาทของวิศวกร การออกแบบตู้ไฟฟ้าในอนาคตนะจะเป็นยังไงนะครับ ก็ในอนาคต วิศวกร ออกแบบตู้ไฟฟ้านะจะมีบทบาทสำคัญในการพัฒนาระบบไฟฟ้า ให้มีความทันสมัยปลอดภัยและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ก็จะต้องมีความรู้ความเข้าใจในเทคโนโลยีใหม่ๆด้วยนะครับก็สามารถนำมาประยุกต์ใช้ในการออกแบบตู้ไฟฟ้าได้อย่าง เหมาะสมนะครับ แล้วก็ต้องมีความสามารถในการทำงานร่วมกับทีมงานหลากหลายสาขานะครับ เพื่อให้ได้ตู้ไฟฟ้าที่ตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้อย่างครบถ้วนนะครับนี่ก็จะเป็นภาพที่ผมนำมาแสดง ครับ ภาพนี้ก็จะเป็นระบบ Smart Grid เป็น single line ระบบ Smart Grid ที่ต่อทุกอย่าง เข้ามาใน ใน system เดียวกันนะครับ นี่ก็จะเป็น Energy Storage เป็นระบบกักเก็บพลังงานนะครับ ในไทยก็มีอยู่หลายที่นะครับ ที่กำลังเป็น Pilot Project นะครับ ส่วนภาพนี้ก็จะเป็น Smart Grid ที่ได้โชว์ไปก่อนหน้านี้นะครับ ก็จะมีทั้ง โรงงานบ้านเรือน นะครับ มี มีเมืองมีออฟฟิศขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็จะมีรถ อี วี มี generator แบบกังหันลมแบบโซล่านะครับ Hydraulic Power นะครับพวกเขื่อนนะครับ แล้วก็ Thermal Power Plant แล้วก็มี Nuclear Power Plant นะครับในอนาคต แล้วก็ใช้ซอฟต์แวร์ในการบริหารจัดการนะครับผม ถัดมานะครับ ก็จะเป็นบทสรุปนะครับ ที่ผมเตรียมไว้ก็จะมี เบื้องต้นคร่าวๆประมาณนี้นะครับครับ สรุปนะครับก็วิศวะวิศวกรรมการออกแบบตู้ไฟฟ้านะครับ ก็จะเป็นศาสตร์ที่สำคัญ ก็มีความท้าทายในอนาคตอย่างยิ่งนะครับ วิศวกรผู้ทำหน้าที่ออกแบบก็จะต้องมีความรู้ ความสามารถ กว้างขึ้นนะรอบด้านมากขึ้นนะครับ ก็สามารถปรับตัวให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของของเทคโนโลยี อยู่เสมอนะครับ เรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่ตลอดนะครับ เพื่อให้สามารถออกแบบตู้ไฟฟ้าที่มีคุณภาพตอบสนองต่อความต้องการผู้ใช้ได้ดีที่สุดนะครับก็ได้อย่างหลากหลายด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นภาพโทนี่สตาร์กนะครับในเรื่องไอรอนแมนที่ผมนำมาโชว์นะครับก็จะสอดคล้องกับบทสรุปนี้นะครับ ก็คือเป็นวิศวกรที่เก่ง แล้วก็ใช้ปัญญาประดิษฐ์ช่วยในการออกแบบทำให้รู้ข้อมูลที่หลากหลายนะครับ แล้วก็มี Database ขนาดใหญ่นะครับที่ให้ เอ ไอ ในการค้นหาช่วยค้นหาเรียนรู้นะครับ ก็ ค้นหาสิ่งใหม่ๆ ได้ก็โลกของเราทุกวันนี้ก็ เอ ไอ ก็เข้ามาใกล้ตัวมากขึ้น อีกไม่นานก็จะนำมาใช้ช่วยในการ ออกแบบเรียนรู้รู้จำอื่นๆมากขึ้นนะครับเพื่อช่วยในการออกแบบ ซึ่งแอดมินก็กำลังเรียนต่อในด้านนี้เหมือนกันนะครับ ก็ช่วงนี้ก็กำลังอ่านงานวิจัยอย่างหนักหน่วงนะครับ ก็จะมีหลากหลายแขนงมากที่นำไปประยุกต์ใช้ จะเป็น Battery Energy Storage หรือว่าจะเป็นทางด้าน Power System ทางด้าน Protection and Relay แล้วก็ อี วี เป็นระบบโซล่าเป็นระบบรถยนต์ อี วี นะครับ ก็มีหลากหลายแต่ที่แอดมินเน้นก็จะทุกๆ งานวิจัยที่ได้อ่านก็จะต้องมีปัญญาประดิษฐ์อยู่ในนั้นด้วยนะครับ อันนี้เป็นแก่นที่แอดมินสนใจนะครับ ทุกๆอย่างจะต้องมี เอ ไอ อยู่ในนั้นนะครับ ตอนนี้ส่วนการวิจัยของแอดมินก็จะเป็นเกี่ยวกับทางด้าน เอ ไอ เหมือนกันนะครับ แล้วก็เกี่ยวกับระบบ Battery Energy Storage ด้วยนะครับ อันนี้ที่ตั้งเป้าไว้ สอง ศาสตร์ สอง ความรู้นะครับ แต่หลักๆที่เน้นก็จะเป็นเรื่อง เอ ไอ นะครับ ที่แอดมินก็เน้นหนัก ก็สำหรับใครที่สนใจก็ติดตามได้ตลอดนะครับ ติดตามทั้งช่อง YouTube ช่องเพจรวมแบบไฟฟ้า แล้วก็ ในกลุ่มต่างๆที่แอดมินได้สร้างขึ้นมานะครับ เดี๋ยวมีเวลาก็จะทยอยเสิร์ฟความรู้ลงไปเรื่อยๆนะครับ ฝากติดตามช่องทางเหล่านี้ด้วยนะครับ ก็ อาจจะไม่ใช่เพจหรือช่องที่ดีที่สุด แต่ก็เป็นทางเลือกหนึ่งในการเรียนรู้นะครับ ค่าคอร์สต่างๆ ก็อาจจะไม่ได้แพงหรือว่าไม่ได้สูงจนเกินไป หรือว่าถูกจนเกินไป ก็อยู่ที่เนื้อหาและข้อมูลตามความเหมาะสมนะครับ แล้วก็อีกโปรเจกต์หนึ่งที่แอดมินกำลังพัฒนาก็คือโปรแกรมช่วยคำนวณทางไฟฟ้านะครับ ก็จะเขียนโปรแกรมเขียน ซอฟต์แวร์ครับ ก็คือพัฒนาไปบนเว็บไซต์เลยนะครับ ก็ให้ทุกคนสามารถสมัครสมาชิกแล้วก็ใช้งานได้นะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับว่าโปรเจกต์นี้จะสำเร็จในเร็ววันนี้หรือไม่นะครับ ก็ฝากให้กำลังใจแล้วก็ติดตามด้วยนะครับ สนับสนุนด้วยนะครับ ผมก็เดี๋ยวคลิปหน้ามา ต่อครับในหัวข้ออื่นๆนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ